เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมข้างในว่าจะสวย แล้วก็มีมาตรฐานขนาดไหนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยู่แนะนำเลยครับ ตรงนี้
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับพี่
ไปดูกันเลยฮะ
ครับ ไปดูกันเลย
ไป ไปดูเลย สวนนะครับ อันนี้ปลูกให้ตลอดชีวิตเลย เดี๋ยวเขาก็ล้มหมดแล้วครับ โอเค นะครับ เพื่อการพัฒนาชุมชนที่ยั่งยืน โครงการปรับลานกีฬา บาดตากอ้อย สนับสนุนโดยทุนพัฒนาไฟฟ้าจังหวัดชลบุรี
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับผม
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
อยู่ที่แม่น้ำคูซอยห้าครับผมนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรพี่
มาดูบ้านนะครับให้ลูกค้านะครับผมแล้วก็ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านนะมามาดูโครงการใหม่พูดง่ายๆนะครับผมหลายๆท่านนะครับ
ครับผม ครับ
สอบถามมาว่าอยากจะมีบ้านสักหลังเป็นของตัวเองนะครับ แต่อยากได้ ทำเล location ที่บอกว่าติดถนนนะครับผมติดถนนมีรถรับส่งวิ่งผ่าน แล้วก็ไม่ไกลจากตัวเมืองปลวกแดง วันนี้ก็เลยที่เด็ดเลยครับมาดูหลังนี้แบบคุ้มค่าคุ้มราคามาก
ครับ
อ่าที่นี่มีความพิเศษยังไงเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ครับผมน้องมัน
ครับผม
นี่ฮะตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เริ่มต้นจากคำว่าถนนก่อนนะ
ครับผม
ถนนตรงนี้นะครับ ก็จะบอกเลยว่าใหญ่กว่าถนนลาดยางนะฮะตรงนี้อยู่ประมาณสิบสองเมตรนะครับ ตรงนี้นะครับ
ครับ
ผมด้านที่เรายืนอยู่ แล้วก็ด้านหน้าตรงนู้นนะครับเป็นนะครับผม
ครับผม
อ่าทางเข้านะครับแม่น้ำคูซอยห้าหรือถนนเส้นสามหนึ่งเก้าหนึ่งเลี้ยวซ้ายไปโรงเรียนอรวินกับแยกมาบเตยครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมไป
ครับพี่
ซี เค พลาซ่าเนี่ยใช้เวลาเพียงห้านาทีเท่านั้นนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดที่ทำงานอยู่ที่อีเทิร์นซีวอร์สยามอีเทิร์นนะครับอมตะซิตี้หรือว่าจะเป็นเหมราชใหม่นะครับตรงนี้ก็คือเดินทางสะดวกทุกเส้นทางแล้วก็มีรถรับส่งวิ่งผ่านหลายสายนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะน้องวันเขาจะบอกว่าหลายๆท่านยังไม่รู้ว่าฝั่งแม่น้ำคูเนี่ยใกล้อะไรผมบอกอย่างเงี้ยแม่น้ำคูซอยห้านะครับจะอยู่ใกล้กับแยกมาบเตยซึ่งเป็นอำเภอปลวกแดงที่ใกล้ที่สุด จะนับเป็นอย่างนี้ว่าซอยห้าซอยสี่ซอยสามซอยหนึ่งนะครับผมนะซอยห้าคือใกล้ที่สุดแล้วนะทำเลดีแน่นอนนะฮะแล้วตอนนี้เรายืนอยู่ที่ไหนรู้ไหมครับ
ไม่รู้ครับพี่ อยู่ไหนครับผม
ตรงนี้นะครับก็คือเป็นลานกีฬานะครับ ที่ผมได้พูดให้ฟังนะครับผมสนับสนุนโดยการไฟฟ้านะครับผม
ครับผม ครับ
ก็จะมีลานกีฬาตรงนี้เลยนะครับ เป็นลานกีฬาอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งนะฮะก็จะมีนะครับในส่วนของ
นี่นะครับ
สนามแบดมินตันนะครับพร้อมกับนะครับ
ครับพี่
ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ออกกำลังกายหรือว่าฟิตเนสย่อมๆนี่เองนะฮะก็คือท่านใดที่มาซื้อบ้านตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าได้เล่นฟรีแน่นอน
ครับผม
นะดูของทุกอย่างนี้ก็คือลงนะไม่ค่อยมีคนมาเล่นนะครับ
ครับ
แต่ว่าบ้านอยู่ข้างในนี่เพียบเลยนะ test test ก่อน
โชว์หน่อยพี่ โชว์หน่อยครับ
มาตรฐานหรือเปล่าตรงนี้ครับ เออ อ่ะ ปกติก็คือผมฟิตอยู่แล้ว
นี่เป็นไงล่ะครับ
โอเคครับผมนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่อยากจะแนะนำนะครับท่านใดที่รักสุขภาพและอยากมีบ้านนะครับ ตรงนี้ก็
ครับพี่
ใกล้ถนนมีฟิตเนสเป็นของตัวเองนะครับ ผมนี่ครับก็มี ทีมงานของเรานะครับ ใช้เวลาว่าง <laughs> ได้สีเอาเลยนะครับ นี่ฮะบ้านที่ผมจะแนะนำนะครับ ก็คืออยู่ด้านติดกันเลยนะฮะติดกันเลยก็คือตรงนี้ครับผม ก็คือบ้านเดี่ยวชั้นเดียวขนาดเริ่มต้นเนี่ยนะ
ครับผม
ก็บอกว่า สี่สิบ ตารางวานะครับผมเป็นสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับ พื้นที่ใหญ่ๆกว้างๆนะครับผมหนึ่งจอดรถแล้วก็ห้องโถงแล้วก็ห้องครัวมีให้ครบนะครับผม
ครับผม
ห้องน้ำสองห้องเดี๋ยววันนี้จะพาไปชมข้างในว่าจะสวย แล้วก็มีมาตรฐานขนาดไหนนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบ้านอยู่แนะนำเลยครับ ตรงนี้
ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับพี่
ไปดูกันเลยฮะ
ครับ ไปดูกันเลย
ไป ไปดูเล ย ครับผมแล้วก็ตอนนี้เรายืนอยู่ที่ตัวบ้านนะครับผมนะฮะที่เป็นบ้านหลังใหญ่หลังนี้นะครับผมนะฮะ
ครับ
ก็คือเริ่มตั้งแต่หน้าบ้านเลยเนาะนะครับ หลายๆท่านก็อยาก ถ้าถ้าอยากได้บ้านสักหลังเนี่ยก็คือต้องมองหาความคุ้มค่าแล้วว่าบ้านเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ
จะทราบ ใช่ครับ
เริ่มแต่นี่ครับทางเข้านะครับ นี่ฮะ โอ้ว้าวเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมอันนี้ก็เป็นประตูนะครับ เป็นแบบบานเลื่อนให้ครับผมนะฮะก็ลงจอดรถนะฮะสังเกตก่อนนะครับ ก็มีรางน้ำฝนให้นะ
ครับ
ด้านบนรางน้ำฝนให้นะครับ ผมไม่ได้ใส่ฝ้านะครับ ผมเพราะว่าการดูแลรักษานี่จะง่ายกว่านะครับ ผมก็จะใส่เป็นโครงเหล็กเลย แล้วก็ด้านข้างนะครับผมก็มีนะครับผมพื้นที่นะครับ ไว้สำหรับนะครับจัดสวนได้ตรงนี้นะครับพอปลูกหญ้าปลูกอะไรได้เลยนะครับ
ครับพี่ กว้างกว้างเลย
แล้วก็ลงจอดรถเนี่ยนะครับ ผมโอ้โหดูฮะปูกระเบื้องแบบนี้ให้เลยนะครับทั้งหลังนะครับ ผมกระเบื้องก็เป็นลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ผมนะครับก็ปูให้เต็มพื้นที่เลยครับ ด้านข้างนะ เขามีตั้งเสารับเนี่ยครับน้ำหนักตัวนี้นะครับผม ก็คือเนี่ยครับพื้นที่เต็มเลยนะครับผมนะครับ ก็ตัวบ้านนะฮะเป็นแบบนี้นะฮะ ฝั่งนี้อลูมิเนียมเป็นสีดำนะครับ ผมกระจกเป็นกระจกตัดแสงนะก็คือหน้าบ้านนี่ก็มีนะครับ เป็นตัดแสงแบบนี้เลยนะครับ ผม ส่วนภายในนะครับ ผมเนี่ยก็จะเป็นประตูนะครับ แบบบานเลื่อนให้นะครับบานเลื่อนให้ตอนนี้ก็เหลือแค่ประตูมันติดอยู่ครับผม อืม มีคำถามไหมครับ
ที่มีกี่ห้องครับพี่
อ่าก็คือสองห้องนอนสองห้องน้ำนะครับผมที่เราเห็นนี่ตรงนี้ก็คือเป็นห้องนอนใหญ่เออไม่ใช่ห้อง
ครับผม ห้องโถงครับ
ห้องโถงอ่าห้องโถงใหญ่นะครับผมเป็นห้องโถงใหญ่
ตรงฝ้านี่พี่
ก็เป็นฝ้าหลุมครับผมตรงนี้ฝ้าหลุมก็มีกระจกหนึ่งบานนะครับ ด้านข้าง
ครับ
ไว้สำหรับระบายอากาศให้ตรงนี้นะครับ กระเบื้องที่เราใช้นะครับ ด้านนี้นะครับผมเป็นกระเบื้องนะครับหกสิบนะครับผมหกสิบคูณหกสิบเลยนะครับใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องนะห้องนอนห้องที่หนึ่งก่อน นี่ครับ
ได้ข่าวว่าห้องนอนนี่มีห้องน้ำให้ด้วยใช่ไหม
มีครับผมมีด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราดูห้องนอนก่อนเดี๋ยวพาดู นี่ครับผมบริเวณโดยรอบเลยนะฮะก็จะเป็นในส่วนของห้อง นอนใหญ่นะครับห้องนอนใหญ่ก็มีหน้าต่างทั้งหมด ไม่รู้จะเยอะไปไหนหนึ่ง
ล้อมรอบเลยใช่ไหมครับผม
สองสาม ล้อมทิศรอบทิศทางครับผมอ่ะ จัดที่นอนเอาก็แล้วกันนะครับผมส่วนห้องน้ำนะครับเป็นประมาณนี้เลยนี่ห้องน้ำห้องที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับเป็นเป็น กระเบื้องนะครับเป็นลายหินอ่อนนะครับผมนะฮะล้อมรอบเลยนะครับผมสุขภัณฑ์เป็นของมีการ standard นะนี่ทั้งอ่างอ่าสสุขภัณฑ์ทั้งอ่างล้างหน้านะครับเป็นเป็นของ American Standard หมดเลยนะครับผมตรงนี้ เนี่ย shower ก็ใหญ่ๆ แล้วก็นี่ครับผมท่านผู้ชมประตูนะครับเป็นประตูไม้อย่างดีเลยนะ อันนี้อัดตัวนี้แพงอยู่นะครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็มาดูห้องน้ำห้องที่สองครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของรับแขกละ
ครับผม
เนี่ยฮะมาดูตรงนี้ปั๊บ ผมอยากให้เห็นนะครับ shower ก็เป็นอย่างนี้ฮะอันนี้คือรับแขกนะแต่ว่าติดให้แบบนี้เลย
ครับ
นะครับใส่ให้ดีๆแน่นอนเอาเป็นการ standard นะครับผมกระเบื้องจะเป็นลายนะครับสลับเป็นลายดอกไม้สวยงามนะครับห้องน้ำที่นี่แบบจัดเต็มให้แน่นอน
กลัวผมว่า
มือหวานะครับผมก็มีกระจกหนึ่งบานนี่ครับผมบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกห้องนอนห้องที่สองครับผม ห้องนอนห้องที่สองตัวนี้ รับไปเลยจ้ะ
ว้าว ว้าว
กว้างครับผมกว้างมาก
ว้าวครับผม
ก็มีหน้าต่างสองบานนะครับผมตัวนี้ห้องนี้ก็ใหญ่นะกว้างเหมาะสำหรับ
ครับผม
คือวางที่นอนหกฟุตได้สบายครับผมตรงนี้นะครับโปรโมชั่นของแถมนี่จัดเต็มให้เลยนะ
อืม
โอเค ทำมาในส่วนนี้นะครับผมนะครับก็สำหรับแม่บ้านที่แบบชอบทำอาหารนะครับ
ครับ
ก็ตรงนี้เลยครับผม นี่ฮะเป็นเคาน์เตอร์
โอ้
sink นะครับในส่วนของจะทำกับข้าวนะครับผมนะครับ
ครับ
กระเบื้องเป็นแกรนิโต้นะครับลายสีดำมีอ่างนะครับผมล้างจานไว้ภายในตรงนี้ให้หนึ่งอ่างนะครับผม ก็คือสามารถทำกับข้าวได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก็มีพื้นที่นะครับนั่งรับประทานอาหารด้วย นะครับส่วนหลังบ้านครับผมนี่ฮะ ก็สามารถนี่ครับผม นี่มีพื้นที่เหมือนกันนะครับมีพื้นที่นะครับเป็นสำหรับวางเครื่องซักผ้าอะไรตากผงตากผ้าก็อยู่บริเวณนี้ได้
หลังบ้านนี่เป็นสวนนะพี่นะ
นะครับ ใช่เป็นสวนนะครับอันนี้ปลูกให้ตลอดชีวิตเลย <laughs> เดี๋ยวเขาก็ล้มหมดแล้วครับโอเค นะครับ
ไอ สำหรับท่านใดที่สนใจล่ะครับพี่อยากจะได้บ้านเป็นของตัวเองต้องทำยังไงบ้างครับพี่
ครับผมก็อ่า แนะนำเลยครับผมว่ามาชมบ้านจริงกับพวกเราก่อนนะครับทีมงานขายบ้านระยองชลบุรีทุกท่านทุกคนเนี่ยก็นะครับจะพาทุกท่านมาชมบ้านจริงก่อนการตัดสินใจเลยนะครับผมว่าอ่าตรงเนี้ยเดี๋ยวก็มาดูเอาถูกใจพอถูกใจแล้วครับผมนะครับยื่นสามารถยื่นเอกสารเช็คความสามารถฟรีนะครับผม
ครับผม
นะครับผมไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับเบื้องต้นนะครับผมอาจจะมีค่าจองนะครับพันสองพันนะฮะอันนี้ก็มาคุยหน้างานเลยนะครับเช็คเอกสารความสามารถผ่านนะครับเดี๋ยวทางทีมงานเราจัดให้เลยครับผมนะฮะเตรียมเอกสารมามาเยี่ยมชมโครงการก่อนนะครับคำแนะนำดีๆอยู่ที่หน้าโครงการนะครับแต่ว่าบ้านดีๆนะครับท่านต้องมาเองมาดูเองนะครับผมว่าหลังเนี้ยก็คุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งหลังเลยที่อยากจะบอกกับทุกท่านทุกคนนะครับที่หาบ้านนะครับในโซนปลวกแดงนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมโอเคครับ ยังไงวันนี้
ฝากฝากฝากเพจติดตามหน่อยครับพี่ถ้าเกิดชาวไอ้ถ้าเกิดเขาอยากติดตามอย่างนี้
ครับผม ครับ อ๋อครับผมนะครับก็สามารถติดตามได้ในเพจขายบ้านระยอง-ชลบุรีนะครับที่ผมจะขึ้นให้ตรงนี้เลยครับผมนะฮะ
ครับผม
ก็นะครับสามารถติดต่อได้หรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม นะครับผมประวินนะครับผมและก็ทีมงานขายบ้านระยอง-ชลบุรีทุกท่านทุกคนนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านครับผม
ครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศภาพมุมสูงนะครับท่านใดสนใจก็ทักมาได้ครับ
ครับผม